อันนี้สีเดิมไหมครับบางอันนี้
สีเดิมมาจากนี่แหละครับมาอย่างนี้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้โห
ล้อครับ
อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง A05 ครับ
A05C
แต่ผมมั่นใจอยู่อย่างนึงว่าญี่ปุ่นไม่มีพัฒนาให้ล้าหลังจริงครับบางคนจะกลัวเหมือนเมื่อก่อนนะ E3 ใครกล้าเล่นครับ
อืม
คนหาว่ากลัวกินน้ำมันกลัวกินอะไรผมนี่เล่นเจ้าแรกๆในนี้เลยและสุดท้ายผมทำ rate ได้รถผมเองผมกินใกล้เคียงกับ JO8 ผมคิดว่าลูกมันจะชักยาวเหมือน AO9 ครับมันถึงได้แรงอ่ะถึงได้มี torque อ่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT ครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่เมืองกาญกันครับ พามาดู อีกงานหนึ่งของอู่บังเดะพระแท่นกาญจนบุรีนะครับ นี่เลยวันนี้เราพามาชมเจ้า Hino โดมิเนเตอร์หรือว่าเรนเจอร์ญี่ปุ่นมา นี่เลยครับบังเดะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คันนี้มาทำอะไรครับบัง
คันนี้ลูกค้านำเข้าญี่ปุ่นมาทั้งคันครับ มารถเป็นรถสั้นและเป็นถุงลม
โอ
ครับให้เรามาเลื่อนช่วงให้เป็นยาวของเดิมมามันแค่5
้ ครับ
เมตรกว่าครับเรายืดเป็น7
ทำไมกว่า
เมตร 5
7.5 เมตร
ครับแล้วก็เปลี่ยนจากถุงลมเป็นแหนบพร้อมจัดทรงบรรทุก15
ครับ
ตัน
โอ้
ลูกค้าต้องการทุก15 ตันเต็มเราก็จัดทรงเสริมแหนบหน้าหลังให้
ครับ
ดามคัสซีให้อะไรให้ลูกค้าไปเรียบร้อย
อ๋อดาบด้วยแล้วจูนเจินอะไรด้วยไหมครับวันนี้หรือว่ายัง
ดามล่างทั้งเส้นเลยครับ ยังไม่ได้จูนครับเดี๋ยวจูนวันที่ลูกค้ามาเพื่อเราจะจูนแล้วให้ลูกค้าขับให้ผมจะจูนสดเพื่อให้ลูกค้าได้ลองขับว่าพอใจไหมเติมหัวเติมกลางเติมท้ายเติมได้หมด
อ๋อ
ครับเพราะเราไม่มีการโยนไฟล์เราจูนสดหน้างานเลย
อ๋อ ครับ
ครับ
ซึ่งS700ท่านใดที่รู้สึกว่ากินน้ำมันไม่ค่อยโอเคเนี่ยสามารถมาหาบังได้เลย
ได้ครับผมไม่ดีไม่จบไม่เก็บตังค์ครับบาทหนึ่งก็ไม่เก็บแถมให้ด่าด้วย <laughs> ไม่จบไม่เก็บตังค์ให้ด่าด้วยครับ
<laughs> โอ้ แน่นอน อืม
<laughs> ให้ด่าด้วยครับ
ซึ่งหลายคนที่มาก็จบเหมือนกัน
ก็จบก็
หลายจบ
เราก็ถ้าคนอยู่ในวงการจะรู้จักผมหมดใช่ครับเพราะว่าเรา
ใช่ รู้จักกันดี
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
หลายคนมาจบที่นี่นะครับ
ใช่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 ครับเรา
หรือว่าท่านใดเป็นแบบว่าพวกซิงเกเทคหรือว่าไม่กล้าอยากจะวาง S700ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันหมดครับจะเป็นรุ่นไหนก็ได้วาง S700 ได้หมดครับเราทำได้หมด
ได้หมดขอแค่
และขอแค่ให้ลูกค้าบอกมาเนี่ยเราสนองได้หมดให้ลูกค้าเสนอมาเราสนองได้หมดครับ
แน่นอน
ครับ
ที่นี่คืออีกที่หนึ่งที่ผมว่าจบสุดแล้วในวงการ700นะครับประมาณนี้เดี๋ยววันนี้พามาดูคันนี้กันครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับ
ครับ
สวยมากครับผม โอ้โหอันนี้สีเดิมไหมครับบางอันนี้
สีเดิมมาจากนี่แหละครับมาอย่างนี้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้โห
ล้ออะไรก็มาอย่างนี้หมดเลย
ล้อและเทพด้วยอันนี้
ใช่ล้ออะไรเทพเลยครับ
โอ้โห นะครับประมาณนี้ สีสวยมากครับดูสีดิสีโคตรดีอ่ะ สีดีจริงครับผม คิดมาก
ใหม่มากครับคันนี้
ใช่ครับแล้วเสียงเขาเงียบดีนะครับเครื่องนี้
เสียงเงียบเงียบดีครับ
อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง A05 ครับ
A05C
ครับ
สำหรับบางคิดว่าเครื่องตัวนี้เป็นไงบ้าง
สำหรับผมที่ผมก็เพิ่งได้ลองขับคันนี้คันแรกนะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับ JO5 ผมว่าตัวนี้กิน
จริงกว่า
ไม่ กินแน่นอนคุณกำลังคือถ้าออก
อ๋อ
torque พร้อมกันรถหนักตัวนี้ดีกว่าแน่นอนแต่เรื่อง
อืม
rate น้ำมันเนี่ยผมไม่มั่นใจแต่ผมมั่นใจอยู่อย่างนึงว่าญี่ปุ่นไม่มีพัฒนาให้ล้าหลัง
อืมจริงครับจริง
จริงครับบางคนจะกลัวเหมือนเมื่อก่อนนะ E3 ใครกล้าเล่นครับ
อืม
คนหาว่ากลัวกินน้ำมันกลัวกินอะไรผมนี่เล่นตั้งแต่แรกๆในนี้เลยและสุดท้ายผมทำ rate ได้รถผมเองผมกินใกล้เคียงกับ JO8
โอ้โหเจลแปด
ใช่ครับ
แสดงว่า
ผมทำให้เพื่อนไปคันหนึ่ง
ครับ
เพื่อนก็กินเท่ากิน ไม่ใหญ่กว่า204อ่ะ
ครับอ่า
ไปจาก204อีซูอ่ะซึ่งเขาวิ่งเทียบกันแล้วเราไม่ได้ make ขึ้นมาหรือมโนขึ้นมา
ครับ
เรามีหลักฐานได้ถ้าใครอยากจะอยากก็ inbox มาถามหลังไมค์ได้แล้วจะผมให้คุยกับเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของรถที่ซื้อรถผมไป
อืม
ว่า rate E3 มันดีแค่ไหน
อืม
มันอยู่ที่คนจูนอ่ะสำคัญที่สุดจูนไล่รอบเกียร์เฟืองท้ายได้กันแล้วก็คนขับก็สำคัญ
อืม
คนขับนี่ก็สำคัญมากการกินมันบางคนว่าโอ้จูนไปได้ก็ไม่หายนะคุณขับลากเกียร์คุณเล่นอะไรปล่อยยังไงก็กินครับ
จริงครับผม
รถดีจูนดีอะไรดีคนขับดีประหยัดแน่นอนครับ
อืมคือคนขับต้องเรียนรู้ของที่ใส่เครื่องใหญ่
ใช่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 ครับไม่ใช่ว่าคุณจะออกลากเกียร์ไปยาวมันก็ไม่ใช่อย่างเครื่องใหญ่ท้องมันเยอะ
อืม
ถึงรอบเราสับอยู่ใน green line มันนะ green line ขีดเขียวนะถ้าเรารู้ยังไงไอ้ green line น่ะสับยังไงก็ประหยัดครับ
ซึ่งเครื่องใหญ่เห็นว่าใช้รอบแค่ประมาณตักไม่น่าเกิน1,500ใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับ
อืม
อย่าง E3 เกียร์7นี่รอบ1,000ก็วิ่งไป80แล้วครับ
อ่าโอ้โห
1,000วิ่ง 80แล้วมันจะไปกินอะไรนะถูกป่ะล่ะครับแต่เนี้ยคุณไปลากเกียร์มากๆไงมันก็กินอยู่แล้วครับลูกสูบมันโอ้โหอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ จริงซึ่งมันคนละ แบบกับเครื่องเล็กเลย
ใช่ครับ แต่ตัวเนี้ยถ้าผมให้เทียบกับ JO5 ผมว่าเครื่องนี้กำลังดีกว่าแน่นอน
กับมันดีกว่า
กำลังดีกว่าแต่เรื่องน้ำมันผมไม่กล้าพูดเพราะสิ่งไหนที่ผมไม่รู้ผมไม่กล้าพูด
อืม
แต่ เรื่องกำลังเรื่อง torque เรื่องอะไรผมมั่นใจว่าดีกว่าแน่นอน
อืม
ดีกว่า JO5 แน่นอนครับเพราะว่าด้วยเราลองขับแล้วเรามานั่ง นับรอบเกียร์เฟืองท้ายดูเนี่ย
ครับ
เรายังงงว่า torque มันมามหาศาลมากเลย รอบตอนนี้มัน 3.3 เองครับเฟืองท้ายน่ะ
3.3อัตราต้นท้าย
ผมยังงงอยู่เลยครับว่า 3.3 เองเลย
ไวจัด
ผมโทรไปหาเจ้าของรถเลยนะว่ารถคันนี้ยำเฟืองท้ายมาไหม
อ่า
เพราะว่าเจ้าของรถอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกไม่ได้ยำแน่นอนมาทั้งคัน
อ๋อ โอ้โห
เพราะเรายังงงเลยครับเพราะว่าJO8 เกียร์รอบเนี่ยมันยังใช้
ครับ
เฟืองท้ายเบอร์12 1140อยู่เลย
อ่า
แต่เนี่ยมันใช้รอบ 3.3 ผมยังงงเลยว่ามันปาไปเท่าไหร่ล่ะครับ
จริงครับบ้านเราจะแค่4.6มั้งครับ
4.625 837 เกียร์รอบนี้ทั้งเกียร์6รอบเนี่ย
อืม อืมเท่ากันเลยเกียร์ผมดูเกียร์แล้ว
เกียร์เท่ากันเลย
เท่ากันเลย
ใช่ใช่ครับแต่นี่มันไปรอบ 3.3 ครับ
โอ้โห
แล้วเครื่องเนี่ยนิ่มมากเลยนะ
จริงครับเสียงนิ่มมากเลยครับเสียง
นิ่มมากขนาดคันนี้วิ่ง700,000 กว่าโลแล้วนะครับ
700,000โล
700,000 กว่าโลดูหน้าไมล์ได้เลยครับ 700,000 กว่าโลผมยังงงเลยเนี่ย
โอ้โห มาครับพามาดู
เสียลองดูไมล์ได้แล้วผมยังงงเลยว่าโอ้โหญี่ปุ่นใช้รถยังไงอ่ะ 700,000 กว่าครับ
เสียง เสียงนุ่มหูมากเลยครับ เสียงคนละแบบกับ JO5 เลยอะ นี่นะครับ นี่เลย730,000โอ้โห สุดยอด
ครับ
โอ้แล้วข้างในเขาสวยมาก
บางคนมามองไม้แบบรุ่นตัวเก่าโอ้ยไม้วิ่งเยอะอะไรแต่เขาตีกลับไม่รู้กี่รอบ
อืม
<laughs> ใช่ครับ
จริงจริงครับนี้
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับ สวยมากนะครับ
ครับ
แล้วทีแรกนี่ปลายก็ซีอยู่แค่ไหนครับอันนี้ อ๋อประมาณนั้นใช่ไหมครับ
คัสซี่อยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจะไม่โอ้เป็นว่าลูกค้าเดี๋ยวเวลาไปขนส่งเขาจะดูว่าเราต่อตรงไหน
อ๋อ
นี่ครับ
อืม
จะต่อเป็นนั่งขั้นบันไดผมจะต่อเป็นนั่งขั้นบันได
อืมนะครับ ที่ต้องหักนี้คือเรื่องความแข็งแรงด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ประมาณนี้แล้วก็ดามเดิมเรียบร้อยเลย
แล้วก็ซับลงที่เราต่อแล้วก็ดามล่างดามล่างนี่ช่วยได้เยอะครับรถดามนี่ถ้าไม่ดามอย่างนี้ไม่อยู่ครับ
ร้าวแน่นอนหักแน่นอน
ใช่ครับอันนี้เราดามหัวยันท้ายแล้วเดี๋ยวบนเดี๋ยวลูกค้าก็ไปดามเองตอนออกกระบะ
อืม นะครับ แล้วอันนี้เพลาท้ายใช้ของเดิมไหมครับอันนี้
เพลาท้ายใช้ของใหม่ครับเราเปลี่ยน เฟืองเราซื้อเสื้อเพลามาใหม่เพราะว่าของเดิมเป็นถุงลม
ครับ
หมออะไรไม่ได้เราซื้อเสื้อเพลาเปล่ามาเส้นหนึ่งแล้วก็ถ่ายของเดิม จับใส่เข้าไป
อ๋อ แล้ว ไออันนี้เพลาท้ายเป็นของขนาดกี่ตันครับ
เพลาท้ายของ4ตันเหมือนกันครับ
อ๋อ4 ตันเท่าของเดิม
เพลาท้ายของก็ที่ผมยังว่าเพลาท้ายในของ 7E 225 แรงม้า
เหรอ
เกียร์รอบเดียวกันติดเฟืองท้าย 14.1 มา
อืม
รอบ 4.1 นะครับ
อืม
ขนาด225 แรงใช้รอบ 4.1 แล้วอันเนี้ยมันจะกี่แรงม้าครับ
นั่นน่ะดิ
ใช้รอบ 3.3
อย่างน้อยสองสี่ต้องมี อย่างน้อยเลยอะ
ต้องเกินครับเพราะมันหนักกว่า 8E อีกเฟืองท้ายหนักกว่า
อืม
8E อีก
อัตราทดมันต่ำ
อัตราทดมันท้อมันต้องเยอะมากครับ
ใช่ครับ
3.3 ผมนี่งงเลยครับ
จริงครับ
ใช้รอบ 3.3 เพราะว่าเพลาข้างดุมอะไรทุกอย่างเราใช้ของเดิมหมดเราเปลี่ยนเสื้อเพลาอย่างเดียว
โห อ๋อ
เพราะเสื้อเพลาถุงลมมันไม่มีหมอนไม่มีอะไรมันต้องเลาะอะไรเสื้อเพลาช้ำก็เจ้าของรถสั่งให้เปลี่ยนเลยเราก็เปลี่ยน
เราต้องแปลงเยอะ อืม
แล้วก็เสริมแหนบ ญี่ปุ่นมาเราไปซื้อมาก็มีแค่4ตัวเงี้ยครับเราก็เสริมให้เป็น9ตัว
ขอบรรทุก15 ตัน
ครับ
คันนี้เอาไปทำพื้นเรียบใช่ไหมครับ
เรียกครับ
อันนี้เจะของมารับเมื่อไหร่ครับอันนี้
เจ้าของมาน่าจะรับวันจันทร์ครับ
อ๋อน่าจะวันจันทร์
จะเอานี่มาส่งแล้วเอาอีกคันหนึ่งมาแปลงจากเอา S700
ครับ
เพลาเดียวมาแปลงเป็น2เพลาอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
ขึ้นยานแม่มาครับขึ้นสไลด์มา
เป็นจากครับของเดิมเป็นถุงลมหรือว่าเป็นแหนบครับอันนี้
คันไหนครับ
อาคัน700เขาอะครับ
คัน 700ของเดิมเป็นแหนบเพลาเดียวครับ
อ๋อ
เป็นแหนบเพลาเดียวแต่เขาจะติดเคนแล้ววิ่งเข้าหน้างานต้องใช้เป็น2เพลา
อืมนี่เพราะอันนี้ก็พวก มาพงมาพักอยู่ครบ
แชทอะไรก็มาของเดิมหมดแล้วครับ ลูกค้ายังไม่ได้สั่งให้ตัดระบบแต่ผมอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าครับว่า
อ๋อ เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะยกหัวเก๋งให้ชมนะครับเดี๋ยวสักครู่ นี่เลยครับข้างใน เอาจริงๆข้างในยังสวยนะข้างในอะประมาณเนี้ยโอ้มีตัวเซ็นเซอร์ตัวจับมาตราด้วย เนี่ยพวงมาลัยครับ นี่แหละครับ โดแท้ญี่ปุ่นของเดิมน่าจะเป็นตู้เย็นมา โอ้โหดีครับข้างใน โอ้ข้างในก็สวยจริงข้างในครับ ดูดิ เบาะเบิกก็บอกก็สวยนะเบาะ อันนี้ก็รีโมทถุงลมนะครับเดิม
นี่ของเดิมเป็นไอ้รีโมทถุงลมนะครับ
ๆอ๋ออันนี้เป็นรหัส FD 2A นะครับประมาณนี้
ครับ
FD ก็จะเป็นหัวแคป มานี่เลยครับโอ้โหเครื่อง บางว่าเครื่องขนาดเท่า 5E ไหมครับวันนี้
บล็อกซึ่งบล็อกด้านกว้างเนี่ยใหญ่กว่าแน่นอนอยู่แล้วทรงมันคล้ายกับ
ใหญ่กว่า
A09 ถูกไหมครับทรงคล้าย
ใช่
A09 เลยฝาเพียงแต่มันสั้นกว่าแค่นั้นแหละ ผมคิดว่าลูกมันจะชักยาวเหมือน A09 ครับมันถึงได้แรงอ่ะถึงได้มี torque อ่ะ เพราะทรงเครื่องเนี่ยมันเหมือน A09 เลยกล่องเครื่องรหัสอะไรเนี่ยเหมือน A09 ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันจาก มันยาวเป็นสั้นแล้วก็จาก6 สูบเป็น4สูบ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่า torque มันเยอะมากครับไม่งั้นไม่ใช่เฟืองท้ายหนักขนาดนี้หรอก
ประมาณนั้น แล้วตัวใหม่นี่ติ๊กเกอร์ก็ไม่มีด้วย
ไม่มีเราก็ไม่รู้เลยไม่รู้แรงม้าไปเลยครับว่า
ต้องเดาอย่างเดียว
ใช่ครับ เครื่อง700,000 โลก็ยังกิ๊บเลยนะพูดถึง
จริงครับ ดูไอครับ เป็นเทอร์โบไฟฟ้าด้วยครับ700,000 โล สุดยอด A05C TE เทอร์โบไฟฟ้าครับวันนี้ เป็นโบเดี่ยวนะครับ เนี่ยตั้งใต้หัวเก่งครับประมาณนี้ โอเคครับผม สุดยอด ล้อหน้านะครับล้อพรีเมียม เนี่ยคันพาโนกันโครงหน้าครบชุดครับ คันนี้สวยนะครับสวยจริง นี่เลยครับ โดมิเนเตอร์ไทยญี่ปุ่นครับ มาทำระบบใหม่ที่อู่บังเดครับผมของแต่งนี่มาครบๆเลยอันนี้ของแต่งมาแท้ไหมครับบัง
แท้ครับแท้ทุกชิ้นถ้ามาอย่างนี้เลยครับ
โอ้โห โอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เช่นงานดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงครับบังรับงานอะไรบ้างครับที่อู่นะครับ
ผมรับทุกอย่างครับดัดแปลงเครื่องช่วงล่างเกียร์ต่อกระบะทุกอย่างรับทุกอย่าง
ครับ งานเลยมุ้ง remap ไม่ต้องพูดถึงรับไปนอน
remap แก้งานจากที่ไหนเราแก้ได้หมดครับก็คือสบายใจได้ว่าถ้ามาให้ผมแก้
ครับ
ขอให้เป็นหน้าที่ของผมไม่ต้องบอกว่าทำที่ไหนมาหรืออะไรมาหรือว่าทำนู่นทำนี่มาคือขอให้จบที่ผมว่าถ้าไม่จบไม่เก็บตังค์ผมขอแค่นั้นคือมาที่ผมคือให้คุณสบายใจได้ คุณจะหมดมาเท่าไหร่แล้วผมไม่ทราบแต่ว่ามาที่ผมคือถ้าไม่จบไม่เก็บตังค์บาทนึงก็ไม่เก็บแถมให้ด่าด้วยครับแถมให้ด่าด้วยถ้าไม่จบ
โอ้โห ผมชอบอย่างหนึ่งคือ K3C เนี่ยหลายคนบอกว่าตัวนี้กินน้ำมันมาก
ไม่จริงครับ
ไม่จริง
เขาว่าตำราเขาว่าเนี่ย
อ่า
เขาว่าคือใครผมถามว่าเขาคือใคร
นั่นสิ ใช่
คุณได้ลองใช้เองไหมคุณได้ขับเองไหมคุณได้อะไรไหม
อ่า อ่า
K13 ผมก็เล่นตั้งแต่สมัยแรกๆเลย K3 C ตั้งแต่ปั๊มสาย
ครับ
K3 มาคอมมาเร็วจนมา E3 K3 ผมขับเองก็ยังได้4โล4โล1นะครับ
ครับ 4 โลลิตร
ครับ
10 ล้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ10ล้อ
รถหนักใช่ไหมครับ
รถหนักครับ
โอ้โห
หนักไปเบากลับรถไก่25 ตันเนี่ย
4 โลลิตร
4โลลิตรนี่ผมขับได้แน่นอน
อืม
ผมขับได้แน่นอนลูกน้องขับก็ยังได้3ไปปลายบางคนขับดีก็ได้4ก็มีครับ
โอ้โห นั่นแหละครับประมาณนี้ให้ แค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วครับว่า <laughs> เนาะว่าแบบ สูตรอะว่าการแบบ การทำรถอะนะครับประมาณไหนนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ
ครับ